Казалось просто что одно красивое личико.
Вы правда думаете, что я красива?
Скажи Лермонтову, что он нам не, чтобы толкнуть танки. Выбил. Так. คงต้องเขียนบอก
ได้เลยทำไมไม่ได้นะฉันไม่ต้องจะทำร้ายมีปัญญาแต่ไพ่ นายปล่อยเพื่อนฉันไป เอาเลยเวลาถึงแล้วล่ะ ไม่อะขอร้องอะ ปล่อยเพื่อนฉันเลย ฉันยอมเพื่อทุกอย่างนะขอร้องวันตาถึงได้ยังมึงยังไม่เดินนายไปก่อนเลยสไปเดอร์แมน นายถึงไหนเนี่ยคือคุมดูเทนเที่ยวท่านได้อยู่ดูทรีทาวเวอร์ไปเดี๋ยวนี้กัน ฉันขอร้องอะอย่านั้นไปทุกอย่างเลยที่นายต้องการ นายปล่อยเพื่อนกันไปฮ่าฮ่าไม่ทัน เออเออเออ